ทัวร์บ้านสามเป็ด
ไม่ใช
ทัวร์บ้าน
่
Soulmate
วันนี้นะคะพวกเราพามาชมบ้านทาวน์โฮมบัวทองธานี บอกเลยว่าดีไซน์น่ารักมาก แต่นี่ไม่ใช่ทาวน์โฮมธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะเขารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลย ทั้งหลังที่แปลว่ายันระบบไฟ มาพร้อมดีไซน์อบอุ่นที่ได้ไลฟ์สไตล์มาแบบเต็มๆ
พูดตรงๆว่าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่านี่แหละบ้านที่มันถูกต้องมาก ลมโกรกทั้งบ้านรู้สึกสบายใจสุดๆและที่ทำให้ลมโกรกเย็นสบายแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าโซนหลังบ้านเขาติดสวน มีวิวต้นไม้เขียวชอุ่มสบายตา โซนนี้ใครจะทำเป็นโซนซักล้าง ตากผ้าทำสวน หรือจะทำเป็นที่นั่งปิกนิกชิลๆก็ได้นะคะ
วนกลับมาที่ในตัวบ้านต่อ ตัวไฮไลท์ของเขาเลยก็คือโถง living room นะคะ เพราะว่ามี skylight ด้วย รับแสงธรรมชาติทำให้ตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลย และตัวห้องของบ้านนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เชื่อมต่อกัน ให้ feel อบอุ่นไม่ทิ้งใครไว้ให้เหงาแน่นอน
ถัดจาก living room นะคะก็จะเป็นห้องครัวเลย โซนครัวนี้น่ารักมาก mood ดีมาก ยืนล้างจานไปชมวิวไป feel good สุดๆ จะอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัว หรือพาเพื่อนมานั่งจอกแจ๊กก็ชิลๆสบายๆเลยอ๋อต้องบอกก่อนนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยเขาให้มาพร้อมบ้านเลยนะ
ขนาดบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ master bedroom ห้องใหญ่เนี่ยจะเป็น mood อบอุ่นอบอุ่นแบบนี้เลยค่ะ เขาตกแต่งไว้ให้น่ารักมาก และที่สำคัญคือแสงสวย ใส่คอนเทนต์ถูกใจสุดๆ ส่วนอีก สอง ห้องเนี่ย ใครอยากจะดีไซน์ให้เป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว ก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ และห้องน้ำสองห้องที่บอกก็จะมีชั้นล่างและชั้นบนชั้นละห้องค่ะ
ตัวห้องน้ำชั้นสองเนี่ยจะให้ mood กระเบื้องเหมือนอยู่ที่โรงแรมเลยค่ะ ติดฉากกั้นอาบน้ำแบ่งพื้นที่แห้งเปียก ใส่ไฟซ่อนบนฝ้า ไม่มีหลังไหนให้ได้เท่าบ้าน Soulmate แน่นอนค่ะ
อันนี้อ่างใหญ่นะ ใหญ่กว่าข้างล่างเยอะเลย แล้วก็แยกโซนเปียกกับโซนแห้ง มีที่ระบายด้วย ส่วนใครที่กลัวเรื่องเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเราสอดส่องมาให้แล้ว บอกเลยว่าเพื่อนบ้านที่เนี่ยเลิศเลยล่ะ
เรื่องความสะดวกสบายนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะใกล้ตลาด ใกล้โลตัส ใกล้เซเว่น ใกล้ ซี เจ ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ยังใกล้เซ็นทรัลเวสเกตด้วย บอกเลยว่าครบ
บ้าน Soulmate คือเขาคิดมาดีแล้ว บอกเลยว่าดีไซน์ทั้ง indoor และก็ outdoor เนี่ยสบายตามาก เขาไม่ว่าจะเป็นตัวคอมแอร์หรือแทงน้ำเนี่ยเขาก็ปิดมิดชิดไม่ให้รกตาทำให้ mood บ้านเนี่ยน่ามองสุดๆ
บอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยของแถมจุกๆกว่า สามสิบ รายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ สาม ตัว digital door lock หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย ใครสนใจที่กำลังจะมาเป็นชาวนนทบุรีเนี่ยสามารถทักมาที่ไลน์ at Dya Property ได้เลยค่ะสามเป็ด confirm ว่าเลิศ
กลางคืนเลย คือว่าค่ะอาหารวันนี้อร่อยปะ
อร่อยเลยล่ะ เพราะว่าแม่ครัวตั้งใจทำมาก ว้าว รอกินเลยค่ะ